สวัสดีค่ะ อัปเดตบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผู้สูงอายุรับเงินยังชีพรวม 900 บาทเลยค่ะ พร้อมวันโอนเข้าบัญชีงวดแรกในเดือนมีนาคม 2567 นี้ ทางกรมบัญชีกลางพร้อมจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพ ให้แก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ในปีงบประมาณ 2567 ได้รับเดือนละ 100 บาทเป็นเวลา 9 เดือน และชี้รายไตรมาสงวดแรกเริ่มมีนาคม 2567 นี้ค่ะ ซึ่งจะโอนเงินผ่าน 2 ช่องทาง 1. บัญชีเงินฝากธนาคารที่ผู้มีสิทธิ์แจ้งตามหนังสือให้ความยินยอม โอนเงินสวัสดิการเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่น หรือบัญชีบุคคลอื่น 2. บัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนของผู้มีสิทธิ์ ผู้มีสิทธิ์ที่ยังบ่ได้ยืนยันตัวตนสามารถไปยืนยันตัวตนได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาเลยค่ะ สำหรับผู้มีสิทธิ์ที่ไม่สามารถผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนได้ เช่นผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียง หรือผู้สูงอายุเกิน 60 ปีขึ้นไปที่ไม่สามารถเปิดบัญชีหรือผูกพร้อมเพย์ได้ สามารถแจ้งความประสงค์ให้โอนเงินเข้าบัญชีบุคคลอื่นได้เลยค่ะ ฝากทุกคนชมคลิปถัดไป ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆ แหน่เด้อจ้าทุกคน